ค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดพาเพื่อนๆมาที่วัดตึกนะคะ วัดตึกนะคะ นี่เป็นแนวสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแนวกำแพง อิฐเดิมนะ ของเอ่อ ตัววัดนะ เหมือนกำแพงแก้วนะฮะ เข้ามานี่เขากำลังห่มผ้าพระพอดีนะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อุ้ยหมาที่ไหนนะอ้วนใช่เนี่ยห่มผ้าปางปรินิพพานนะ อันเนี้ยแอดเคยไปอินเดียนะไปเมืองกุสินาราก็พระพุทธเจ้าท่านก็ ทรง นิพพานด้วยท่านี้เลยนี่ แกะ แกะแบบมาจากเมืองกุสินารานะประเทศอินเดียสถานที่นิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะกับทุกท่านนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะพา ไปชมวัดตึกนะคะอันนี้เขาจะมีให้ดูด้วยนะนี่อันนี้บัวตาเดียวให้โชคอ่ะตรงนี้นะน่าจะมีคนเอามาให้วัดเอาไว้นะ โอ้ยมีลูกกอกแมวด้วยเหรอ นี่ดูวัวตาเดียวนี่ให้ดู ดูวัวตาเดียวนี่นี่วัวตาเดียวเป็นแบบนี้นะเออ แล้วก็มีเหมือนกับลูกแมวอะ ลูกแมวโถลูกเอ้ย ขอให้มีความสุขในทุกภพทุกภูมินะลูกนะแม่แบ่งบุญให้นะ ไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่หมดแล้วล่ะ เนี่ยฮะเป็นเขาเอามาน่าจะมา ถวายวัดเอาไว้นะให้ดูเป็นการศึกษานะคะ อ่านี่บริเวณวัดตึกนะสะอาดสะอ้านเลยนะคะ สะอาดมากนะคะแล้วเดี๋ยวจะพามาดูบ่อน้ำโบราณนะคะ โอ้สะอาดกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล นะคะ นี่เป็น เขาเขียนว่าเป็นบ่อน้ำโบราณสมัยพระเจ้าเสือนะคะเออเดี๋ยวต้องบอกว่าเอ่อ วัดตึกเนี่ยจะเป็นนิวาสถานเดิมของพระเจ้าเสือนะคะพอท่านขึ้นสถาปนา พระองค์เองเป็นพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยท่านก็เอาบ้านรื้อบ้านออกถวายสร้างเป็นวัดนะเป็นวัดตึกนะคะซึ่งพระมหากษัตริย์อยุธยาหลายพระองค์นะคะนิยมเอานิวาสถานเดิมเนี่ยสร้างมาเป็นวัดนะเพื่อเป็นบุญกุศลไปนะคะ เป็นความเชื่อนะคะเคยอ่านเจอบอกว่าใครที่แบบ ถวายหรือเอาบ้านถวายเป็นวัดหรือว่านิวาสถานเดิมของของพระพระมหากษัตริย์พระองค์ใดเนี่ย มาถวายวัดเนี่ยเชื่อว่าพอ สิ้น สวรรคตไปหรือสิ้นพระชนม์ไปหรือว่าเสียชีวิตไปเนี่ย ก็ จะกลายเป็นหัวหน้าเทวดาอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะ แอดเคยอ่านเจอนะคะนี่ค่ะ พระพุทธเจ้าเสือสมเด็จพระสันเพชรที่แปดนะคะ ข้างบนก็จะเป็นครุฑนะคะ นี่มีการวางศิลาฤกษ์นะคะ อ๋อ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตำหนักพระเจ้าเสือนะคะ อันนี้ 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 อันนี้สำคัญนะคะ ตำหนักพระเจ้าเสือ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ก่อนอัดเกิดอีก อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูนะคะ พวกนักมวยก็จะมา มาไหว้ท่านเยอะนะ เพราะว่าท่านเชี่ยวชาญในเรื่องของ อ่า หมัดมวยนะ พวกนักมวยเนี่ยจะมาขึ้นที่วัดตึกเยอะมากเลยนะครับ เวลา เอ่อ จะขึ้นชิงแชมป์อะไรเนี่ยก็จะมาขอพรจากพระองค์ท่านนะคะ พระองค์ท่านนะ นี่จะเป็นภายในตำหนักนะ เขาเรียกว่าตำหนักใช่ไหมฮะ แอดอ่านตามป้ายที่บอก โอ้โห นี่สวยมากสบายทิพย์ ของจริงวาววับมากเลยค่ะ อันนี้เป็นคริสตัลนะ แต่ว่าใน ในกล้องเนี่ย จะไม่ค่อยวาว แต่ของจริงเนี่ย โอ้โห ไฟลุกเลย อนุโมทนาบุญกับคนที่เอามาถวายด้วยนะคะ นี่เป็นพระทรงเครื่องจักรพรรดินะคะ น่าจะมีคนเอามาถวายนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปพระบรมรูปนะคะ ของ อ่า พระเจ้าเสือนะคะ หรือพระสันเพชรที่แปดนะคะ ปาง อ่า ทรงประทับนั่งนะคะ มีคนมากราบไหว้ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ หลายคนยังไม่เคยมานะคะ ก็มีโอกาสก็มาชมกันได้นะคะ แล้วก็เนี่ยท่านทรงถือ อ่า พระแสงดาบนะคะ แล้วก็ ทรงประทับนั่งนะคะ มีคนเอามา มาถวายมาร่วมบุญกันเนืองๆนะคะ แล้วก็บริเวณ สถานที่ในวัดนี้ก็สะอาดสะอ้านนะ สะอาดสะอ้านกว่าสมัยก่อนเยอะเลยที่แอดมาแรกๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น มีให้ถวายสังฆทาน มีทำบุญนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ มีเครื่องดื่มด้วยนะ เอ่อ มีบริการเครื่องดื่มด้วยนะคะ มีโอกาสก็มาชมกันได้นะคะ วัดตึกนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะฮะ นี่ก็จะเป็นข้างนอก นะ คนก็มานะคะ มา ห่มผ้านะคะ พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนะคะ น่าจะมีไม่กี่องค์ที่ในเมืองไทยที่ทำแบบนี้นะ อืม ที่ทำเป็นปางแบบนี้เลย เมืองกุสินาราเลย อันนี้เหมือนมาก เพราะว่า แอดไปมาแล้วนะที่อินเดียนะฮะ แอดไปสังเว สี่นะ ก็เรียกสังเวสี คือสถานที่ ประสูตินะคะ ตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพานนะคะ แอดโชคดีไปครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะไปอีกแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ <laughs> อินเดียไม่เอาแล้วค่ะ พอค่ะ พักก่อนนะคะ ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไปครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะ ถือว่ามีวาสนาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเรื่อยๆนะคะ อ๋อ นี่ดูนะ นี่เป็น ปู่ฤาษี หรือ อ๋อ แล้วก็มีพญาครุฑด้วยนะคะ โอ้ยมีแมวด้วย แมว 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 หลับสบายเลย พาเดินดูเล่นๆนะ ข้างหน้าตำหนักพระเจ้าเสือก็จะมีช้างคู่นะ แต่ก่อนมีรูปมวยเขาออกไปข้างนอกละ มีรูปนัก รูปปั้นนักมวยนะคะ นะฮะ อันนี้หลังจากห่มผ้าเสร็จแล้วนะฮะ นะคะ โอเค แอดขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ